สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Gow Factory ของพวกเราทุกคนนะครับ กับผมหลอด G นะครับผมวันนี้ก็ได้รับนะครับผมคำถามมานะครับมากมายเลยนะครับ เกี่ยวกับด้านของแบบเราจะคราฟของยังไงซื้อตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ เราก็มาอยู่กับเกม Chaos of Terror Legions นะครับ วันนี้ก็จะมาพาทัวร์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราซื้อตัวยังไงคราฟของยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเราไปคราฟของกันก่อนเลยดีกว่านะครับอันดับแรกครับเราเข้ามาในส่วนของตัว website นะครับ marketplace นะครับ .twelvelegions.io นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์มาให้ในตรง description นะ ก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคนะครับผม ก็เวลาเราคราฟของครับ อันดับแรกเลยคือเราต้องมี blueprint ก่อนครับ blueprint เอาจากไหนครับ ให้เรากดไปที่ shop ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเรากดตรง blueprint ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เลือกซื้อได้เลยครับ ว่าจะเลือก blueprint แบบไหนนะครับ1 blueprint นะครับ ก็คือคราฟของได้ 1 ชิ้นนะ1 blueprint คราฟของได้ 1 ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วครับพอเรากดซื้อนะครับ มันก็จะมาเด้งอยู่ในส่วนของ inventory เรานะครับ ในส่วนของตัว item นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็มีกดซื้อมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวลองไปคราฟกันดูเลยเนี่ย ผมมีเหลืออยู่ 2 อันนะครับ อันที่เหลืออยู่ก็คราฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรากดเข้าไปฮะ กดเสร็จปุ๊บครับ มันจะมีปุ่มขายครับ กับปุ่มคราฟครับผม เรากดไปตรงคำว่าคราฟตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะกดนะฮะ กดไปเสร็จปุ๊บครับ ให้เราเลือกประเภทครับว่าเราจะคราฟเป็นอุปกรณ์ประเภทไหนครับ ก็จะมีแบบอาวุธหลักนะครับ ถุงมือรองเท้านะครับ บูทนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนตัวตอนนี้ผมอยากจะได้เป็น เอาเป็น กางเกงแล้วกันเนาะเป็นแพนนะครับ เราก็กดคราฟไปครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวของ MetaMask ครับเด้งขึ้นมา ครับ แล้วก็กดจ่ายค่าแก๊สตามปกติได้เลยนะครับตรงนี้ รอสักครู่นะฮะ ครับท่านใดนะครับที่สงสัยว่าค่าแก๊สเป็นยังไงแพงอะไรแบบไหนนะครับผมก็ สำหรับ chain ในส่วนของ chain BSC นะครับหรือ Binance Smart Chain นะครับเราก็จ่ายค่าแก๊สเป็น BNB นะครับ แล้วก็ผมแนะนำให้เตรียมไว้ต่ำๆก็สักประมาณคือติดกระเป๋าไว้นะครับ ก็ติดไว้สักประมาณ 1,000-2,000 บาทนะครับ ก็ตกประมาณ0.1 นะครับ BNB ครับก็จะตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ติดกระเป๋าไว้ได้นะครับ โอเคนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมกดให้ดู นะครับ พอเรา craft ของเสร็จแล้วครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้าดาวน์โหลดในรูปเมื่อกี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลาสตรงนี้ครับ ถ้าเป็น light นะครับ ก็คือใส่กับตัว Priest หรือว่านักเวทนะครับหรือ Cleric นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น Medium นะครับ ก็คือใส่กับตัวของ Archer นะครับ นักธนูนะครับ ถ้าเป็นตัวของ Heavy นะครับ ก็คือใส่กับในส่วนของตัว Warriors นะครับผม ก็ยังไม่นับรวมกับคลาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาครับ ตรงนี้ก็เป็นค่า stat ที่เราใส่แล้วก็จะได้ค่าพลังเพิ่มตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเรา ตัวนี้มันจะไปโผล่ในเกมอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ชอบแล้วกดขายได้เลยนะครับผม โอเค นี่ผมเก็บไว้ใส่นะครับเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะครับ มา craft กัน ผมเอาหมวกบ้างดีกว่า เอาหมวกมา ส่วนตัว equipment ตรงนี้ครับผมที่เป็น material ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะไปเก็บได้จากการทำ quest นะครับ แล้วก็ผ่านด่านต่างๆนะครับผมในเกมนะครับ ทุกครั้งที่เราผ่านด่านเราก็จะได้ตัว material ตรงนี้เข้ามานะครับ ตัวระบบ Mine ครับยังไม่เปิดนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากระบบ Mine เปิดเนี่ย เราสามารถเอา ฮีโร่เราไปขุดพวกของพวกนี้เอามาได้ครับ คูณ2อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอามาขายต่อได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรา craft ของนะครับ มันจะมีเลเวลแค่ตัว common นะ เลเวลแค่ common นะครับ ก็มีโอกาสได้ถาม dev เพิ่มเติมมานะครับ ในอนาคตเนี่ยเราสามารถตัว common ตัวนี้ครับ มาตีบวกได้นะครับ ก็ใช้พวก material ตรงนี้แหละนะครับ ในการมาตีบวกได้นะครับผม ก็จะเป็น เลเวลของตัวไอเทมนะครับ เป็น Epic เป็น Legendary ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนจำนวนของที่ใช้อะไรพวกนี้ก็ยังไม่ได้บอกมานะครับ โอเคตัวนี้ผม craft มาได้เป็นตัว หมวกนะครับผมของ class Medium นะครับ ก็คือเป็น Archer นั่นเองนะครับ แล้วก็ กดย้อนกลับไป นะครับผม กดแล้วนะครับ เรื่อง craft ของมีแค่นี้เองนะครับผม ตัวต่อมาครับส่วนของการซื้อฮีโร่แล้วก็ขายฮีโร่นะครับฮีโร่ตอนนี้ครับเราสามารถจะซื้อนะครับผมที่ Marketplace ได้เลยนะครับ Marketplace ก็จะมีขายฮีโร่แบบนี้อยู่นะครับ ชอบตัวไหนกดซื้อได้เลยนะครับ หรือจะเปิดใหม่ก็ได้ครับ เปิดเป็นตัวคัมภีร์ตรงนี้นะ เป็นแพ็คคูณ3ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปสุ่มดวงเอานะครับผมว่าจะได้ฮีโร่อะไรมานะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 2,200 CTL นะครับ ตอนนี้ก็ราคาแค่ 1,200 CTL ท่านเองนะครับ แพ็คตัวฮีโร่น่าจะเหลือไม่ถึง ไม่น่าจะถึง 200 แพ็คแล้วนะ ตัวราคาพิเศษนะครับ แล้วก็บูปินอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ Equipment ตรงนี้ขายหมดไปแล้วนะครับผม ซื้อทีได้ครบเซตเลย อันนี้ผมชอบมาก ดีมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาซื้อตัว คัมภีร์ไปเปิดให้ดูดีกว่า นะครับ แล้วก็กดไปครับ เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ 1,200 CTL นะครับผม ค่าแก๊สก็ 0.003 BNB นะครับ แล้วก็ไปคูณกับราคา BNB ตอนนี้ได้เลยนะครับ เป็นค่าแก๊ส เล่น ในส่วนของตัว chain BSC ก็ไม่ซีเรียสเรื่องค่าแก๊สมากครับ มันไม่มี gas war อะไรขนาดนั้น ถ้าไป chain ของ Ethereum chain สุลต่านนี่ค่าแก๊สก็จะปวดหัวฮะ ทีหนึ่งก็เป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับ ของ BSC ทีหนึ่งก็หลักร้อยหลักสิบนะครับ พอเราได้กดซื้อ scroll มาแล้วครับ มันจะมาโผล่ นะครับผมในตัว Inventory ตรงนี้นะครับมาแล้วนะครับผม แล้วก็กดเปิดเลยครับ อย่างไม่รอช้านะครับ กด Summon ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู 3 ตัวเลยนะครับผม ผมว่าจะหาตัว Cleric ใหม่สำหรับใช้เองเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ถ้าเปิดไม่ได้ Cleric ผมจะตั้งขายเลยนะครับ ตั้งขายให้ดูด้วย ก็จ่ายค่าแก๊สปกติครับ ค่าแก๊สเปิด summon ก็จะแพงกว่า craft ของหรือว่าซื้อของนิดหนึ่งนะฮะ ตกประมาณ100กว่าบาทนะครับผม เปิดได้ Archer ครับเอ้ยเปิดได้ Cleric ครับผมดู skill ก่อน Native Shot Increase 1 AP ดีนะ ตัวนี้ถือว่าดีนะ DK Touch อันนี้เอาการ์ดออก Decrease Group Attack 20% ที่ผมชอบตัวนี้ เก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวไปขาย Cleric ตัวเก่าออกก่อนดีกว่า อ่ะ จัดไปครับ เดี๋ยวผมเปิดอีก2ตัว Summon กดผิดไปกด sell นะครับ สำหรับท่านใดที่มีคำถามนะครับ ก็พิมพ์ถามลงมาในส่วนของ YouTube นี้ก็ได้นะครับ หรือว่าติดตามในส่วนของตัว กลุ่มโดยตรงของเกมได้ครับ ผมแนบลิงก์ไว้ให้ก็จะมีในส่วนของตัว Telegram นะครับผมมีในส่วนของตัว Discord นะครับ แต่ Telegram คนก็จะเยอะกว่าครับ อันนี้มี Heal มี Encourage Block Critical ได้ ได้เกราะแล้วก็ได้บวก skill เพิ่ม Passive คือเพิ่ม 5% Shield อันนี้ Archer นะ ตัวนี้ผมไม่ขายนะ ว่ารู้สึกชอบ Archer ที่ตัวเองมีอยู่แล้ว อ่ะ summon ตัวสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมตั้งขายให้ดูด้วยเลยนะครับ จะได้ครบสูตร ถ้าเกิด ฮีโร่เราขายได้นะครับ เหรียญมันก็จะพุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมขอแบบให้ดังเดสเขาไปทำพวก history ในการขายมาให้หน่อยนะเพราะว่าตัวไหนขายไปมันเช็คยังไม่ค่อยได้ โอเค คลิลิกครับผม เดี๋ยวไปดูว่าดีไหม นิโคเกตช็อตครับ อ๋อมี freeze ด้วยนะครับ ผมเก็บตัวนี้ดีกว่า อยากได้ตัว freeze Dragon Blast ยิงเพิ่ม freeze โอเคถ้าโดน debuff จะรู้สึก อันนี้จะอัดได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น ถ้าเลือดเราน้อยนะครับ เนี่ยเอาพลาดพอ ดีนะ เดี๋ยวผมลองไปดูดีกว่าว่า เก็บ คลินิกตัวไหนดี ตัวนี้ก็ Control Wall 130 Increase to Attack นี่แต่ผมก็ชอบตัวนี้ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมโพสต์ขายแค่ตัว อันนี้ก่อนละกัน Archer นะฮะ ที่ขายกด sell ตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งราคาครับผม ดู skill ก่อนว่าตั้งเท่าไหร่ อันนี้มี heal ในตัวนะ ผมว่าน่าจะขายได้ เพิ่ม โล่เยอะด้วย แล้วก็ ตัวนี้บล็อก critical ได้ด้วย ตั้งราคา เหนือตลาดไว้นิดนึงเหนือ ตั้งสัก 445 แล้วกัน ครับ เรากดโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด confirm ไปตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ พอเราตั้งขายเสร็จแล้วนะครับ เรามาเช็คได้นะครับ ตรง inventory เราตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็นตัว sell ขึ้นมา เรา refresh หน้ากันก่อน ขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น sell แบบนี้เลยครับผม แล้วก็จะอยู่ในตัวของหน้า marketplace ด้วยนะครับ ตัวที่เราตั้งขายไว้ครับ อันนี้ราคาต่ำสุดนะที่เราขายกัน ถ้าหน้าแดชบอร์ดครับ มันก็จะขึ้นว่าอะไรที่มันเพิ่งตั้งขายล่าสุดนี่ตัวผมนี่เพิ่งตั้งขายล่าสุดนะครับ แล้วก็ตัวที่เพิ่งขายออกไปในตลาดล่าสุดนะครับผม ก็อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีรีวิวประมาณเท่านี้คร่าวๆนะครับ ในส่วนของการคราฟของซื้อฮีโร่แล้วก็ขายฮีโร่นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามอะไรก็สามารถจะสอบถามหรือว่าพูดคุยเล่นกันสนุกๆในเกมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในส่วนของตัว Telegram ไว้ให้นะครับ แล้วก็รวมถึงสามารถจะคอมเมนต์นะครับในวิดีโอนี้ได้นะครับ รับผมนะครับหลอดจีนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับคลิปสอนการคราฟของนะครับ แล้วก็รีวิวในส่วนของตัวเว็บไซต์ Marketplace ของChaos of Legends นะครับ เกมต้นน้ำของเรานะครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณเท่านี้ละกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้ตามที่บอกไปนะครับแล้ววันนี้นะครับผมหลอด G นะครับผมแล้วก็ช่อง Gow Factory นะครับ เราไม่ได้ทำการลงทุนนะครับผมเราแนะนำการเติมกาวนะครับผมก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าต่อไป แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม